BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter นะคะ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Raptor 55 วัตต์ พร้อมกรอบวงแหวน 7D นะคะ Devil Eye นะคะ ตัวนี้เป็นไฟหรี่นะคะ ติดพร้อมวงแหวนนะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำตัว Devil Eye ตัดระบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ แสงตอนกลางวันนะคะ ไฟสูงหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอัปเกรดชิ้นงานดีๆ เนียนๆแบบนี้ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ